อันนี้เป็นอีโบใช่ไหมพี่หลายนัดเลย
ใช่ครับ ลูกถ้าเป็นลูกร้อยอ่ะ
เอาผ้าปูตรงนั้นเลยเตรียมเขาเลย
ลูกสาวอ่ะลูกสาวของลุงอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะ
ลูกสาวลงแมงล่างแล้วครับเขาลงแมงล่างแล้ว
พี่ขออนุญาตก่อน ครับอันนี้ เมียของผู้ตาย
ได้แล้วได้แล้ว
ขอบ้านก่อน นี่อะไรเนี่ย
นี่อะไร พระ
เดี๋ยวลุง
คนยิงเหรอ
ใช่
ไอ้กระตุ้น
ลุงไปยิงเขาไหมอ่ะ ฮะ ทะเลาะอะไรกันคุณลุง
ไม่ทะเลาะอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรได้ไงอ่ะ
ครับไม่มีอะไร ปืนไม่มีแล้วก็ ปืนของลุงนี่
ไหม
มีนะ
ปืนของลุงใช่ไหมครับปืนของลุงใช่ไหม
เอาใส่ตัวเราที่วางแล้วเดี๋ยวเจอลูกอีกลูกหนึ่งนะลุง มีอีกไหม
อันนี้เจอในนี้นะ
เป็นหนี้กันอยู่แล้วตอนนี้6 เดือนแล้วก็ยังไม่ได้ให้เขาบอกจะให้สิ้นเดือนนี้
ลูกเขยเป็นหนี้
จ้า
เขาเป็นหนี้เท่าไหร่อ่ะ
200,000จ้า
200,000
มีบัตรประชาชนไหม
พ่อบัตรประชาชนอยู่ตรงไหน
แล้วทำไมเขาถึงยิงกันอ่ะคุณป้า
ก็ไม่รู้เหมือนกันแกคงเครียดว่า ตาแกว่าลูกเขยอ่ะลูกเขยเขายังไม่ได้ให้ตังค์
อ๋อ
ลูกเขยนัดสิ้นเดือนนี้
ครับ เขายืมไปนานยัง
ก็นานแล้วค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้เขาก็ไปทวงกันจนเกิดการทะเลาะกัน
เขา แฟนเราเพิ่งกลับมาแล้วเขาก็จะกินข้าว
ครับ แล้วไงต่อครับ
แล้วก็ อันนี้ก็เลยเข้าไปอยู่ในห้องกันลูกกับหลานแล้วก็นี่3 คนเข้าไปนอนในห้องก็คิดว่าเขาจะไปทวงหนี้กันพอได้ยินทีนึงเสียงดังปั้งก็เลยออกมาดู
แล้วก่อนหน้านั้นเขาทะเลาะกันมาก่อนไหม
ไม่ทะเลาะค่ะไม่ทะเลาะ
เสียงปืนกี่นัดครับ
นัดเดียวค่ะ
นัดเดียวอ๋อ
พอตอนนี้ลูกสาวน่ะ เขาก็ออกมาดูกันก็เลยออกมาดูก็เลยเห็น เป็นสภาพ
หลังจากนั้นเราได้ยินเสียงปืนอีกครั้งไหม
ไม่ได้ยินค่ะ
เคยได้ยินครั้งเดียว
จบเลย
อ๋อ
หูนี่หูเดียวพอจะใจนั่นพอรู้เรื่อง
ไอ้ ปืนมาจากไหน ปืน
ผมไม่รู้จะซื้อเขาครับผมได้
คนที่ไหนคนแถวนี้ป่ะ
ฮะ
คนแถวนี้ป่ะ
คนอยู่นี่
ยืมเงินไปเท่าไหร่
ฮะ
ยืมเงินไปเท่าไหร่ครับผม
ยืมเงิน
มีทะเบียนมาก่อนมันนิรโทษกรรมขึ้นทะเบียนได้ เนี่ยนะอันนี้โดนที่ยิงปืนมันถีบป่ะวะ
ครับปืนถีบ
มือ
ยืมเงินไปเท่าไหร่
ฮะ
ยืมเงินไปเท่าไหร่ครับผม
ยืมเงินไปเท่าไหร่ครับลุง
ยืมเงินไป200,000
200,000 200,000
ครับ
แล้ววันนี้สาเหตุที่ยิงเข้าคือว่าทวงแล้วมันไม่ให้หรือว่าไง
เขา ให้ไป 60,000 กว่า
เอาลูกออกมานี่ไอ้หนุ่ม
เราเลย
ร้อน
ไอ้อะไร ก็แต่จะที่หาไม่ได้ทั้งวันเนี่ย
กลัวอันตราย
แล้วเขาค้างลงอีกเท่าไหร่
ค้างผมอีก123,000
แล้วทำไมถึงยิงเขาวันเนี้ย
ยิงทิ้งแล้วมันเอาไว้ได้เดี๋ยวไม่ได้ไป ลบคนอื่นอีก
เขาทำอะไรลุงไหมก่อนที่ลุงจะยิงอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรกัน
ไม่ทำ
ข้อไม่ออกอ่ะ
เขาไม่ได้ทำลุงเหรอ
เขาไม่ได้ทำ
ไอ้น้องข้อลง
แต่ว่าเขาผัดเรื่อยนี่เนี่ยเขาผัดเดี๋ยว
เขาได้ด่าลุงไหมเนี่ยก่อนยิงอ่ะ
ไม่ได้ด่าไม่ได้เขาเอาหนักที่ยิง
อยู่ดีก็เดินไปยิงเขาเลยเหรอ
ครับ
อ้าวเราไม่
จ้องมานานแล้ว
นั่นหันขึ้นไปบน
ตั้งแต่ว่าเดือนสิงหาเนี่ย
จ้องมานานแล้ว
ครับ
ตั้งใจยิงเลย
ตั้งใจที่ว่าจะไม่ยิงเลย
จะยิง
จะทุบ
อ๋อตอนแรกเอาปืนตีเฉย
ครับแล้วแต่นี่มัน เดือดมันเดือดบอกอย่าให้ นั่นได้นะยายมันเดือดได้นะยายมันเดือดได้นะผมก็บอกกับมันอยู่
เอาหันขึ้นบนหน้าเองอย่าไปใส่หน้า
ทำไม
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้
ตอนนั้นลูกเขยทำอะไรอยู่ลูกเขยทำอะไรอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้น
ลูกเขยทำอะไรอยู่
เดี๋ยวนี้เขาวิ่งรถ
ไม่เย็นน่ะเขาทำอะไรอยู่ก่อนที่จะถูกยิงอ่ะ
ที่เขากำลังจะทำอะไรไม่รู้อยู่ในห้องอ่ะ
อ๋อทำอะไรรู้อยู่ในห้อง
ครับ
แล้วลุงทำอะไรอยู่
ผมก็นอนอยู่ก็ห้องผมนะผมได้ยินเสียงก็แก๊กแก๊กแก๊กมาเห็นขวดน้ำตั้งอยู่หน้าประตูมึงบอกคนมือกูหรอกวันเนี้ยวะ
อ๋อลุงก็บอกเขาว่าไม่พ้นมือกูหรอก
แต่ผมไม่ได้บอก
ใครบอกอ่ะ
ผมพูดเองเลยแล้ว
ลุงพูดเขาอย่างนั้นเลย
ครับ
แล้วว่าไงต่อลุงพูดว่าเดี๋ยวไม่พ้นมือกูหรอก
ไม่ได้ว่าแล้ว
แล้วไงอีก
ผมเอาตั้งใจยิงทิ้งเพื่อเขาเป่าอ่ะ
ตั้งใจยิงทิ้งเลย
ครับตั้งใจยิงทิ้งเลย
โกรธมากเลยเหรอแค้นมากเลยเหรอ
แค้นจัดเลย
เขาทำอะไรให้แค้นขนาดเนี้ย
สงสารไอ้เก็บหอมรำริบมาตั้งกี่ปีแล้วใช่ว่า เก็บหอมรำริบมาลูกให้100 นึงก็เก็บสงสารซื้อกินที่นี้ที่หน่อย เขาให้มา500ผมก็เก็บ
ไม่ใช่ลุงก่อน
ไปมา1,000 นึงผมก็เก็บ เก็บบ้างใส่บ้างแต่ว่าใส่หมดเลย
ลุงคนที่ไหนเนี่ย
ข้าวขายข้าวที่
ขายข้าวมั่งขายข้าวโพดมั่งแล้วก็ไอ้ที่ว่าลูกชายให้มั่งไอ้ลูกชายให้มั่งลูกสาวให้มั่ง ที่ร้อยหนึ่งร้อยนี่ผมก็ใช้50 บาท
เออ
500ผมก็เก็บไว้ก่อน
ติดตาม
ผมไม่มีใจจริงผมยังจะไปเบิกเอา ใช่ไหม
ถ้าเรา
นี่ผมก็เก็บออมรอมริบมาเก็บมาเก็บมาได้ถึง200,000
วันนี้ก็เลยไปทวงกับลูกเขยใช่ไหมฮะเงิน200,000นี่คือไปทวงกับลูกเขย
ลูกเขยลูกเขยนะลูกเขยก็ไป
ก็คือไปทวงเงิน ไปถามว่าเงิน200,000เมื่อไหร่จะได้อะไรตรงนี้
ผมถามบอกว่า200,000เมื่อไรจะได้เขาก็ให้ว่าเดือนละหมื่นนะเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นขอเขาน่ะ ผมขอเขาเดือนละหมื่นอันนี้มันได้แค่67,700ไอ้7,000นี่ไง
ขาด
แล้วปืนลุงได้มาจากไหนอะไรไงปืนได้มาจากไหนอะไรยังไง
นี่มาจากเชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่
ครับ
ลุงมีไว้นานยังครับปืน
โอ้ยตั้งแต่เขาเริ่มขึ้นทะเบียน
มันมีทะเบียน
อ๋อ ก็คือสมัยก่อนเลย
ครับพอเข้ามาจำหน่ายพวกเชียงใหม่เข้ามาจำหน่ายผมก็เลยซื้อต่อซื้อเขาไว้เลย
ใช่ไหม ซื้อไว้ประมาณ